ฮอดแล้วร้อยเอ็ดบ้านคอยงามบ่โบสถ์นั่น ยอดเลย นี่ แนวตัว มีโอกาสนะครับมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงที่ สวนเออไม่ใช่บึงพระลานชัยนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ มาถ่ายรูปกับ โบสถ์นะครับซึ่งเป็นเครื่องดนตรี ประจำจังหวัดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นบึงพระลานชัยนะฮะ ใครนะครับ ที่ไม่เคยมานะครับ เราแนะนำเลยนะครับจุดนี้นะฮะ สวยมาก ตรงบึงพระลานชัยก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับสำหรับ โบสถ์ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นหอชมวิวจุดชมวิว ประจำจังหวัด นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ แวะมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีครับ